เดี๋ยวมันจะมีลูกปืนอยู่ที่ฝาครอบคลัตช์อีกทีหนึ่งนะครับ ตรงนี้นะครับมันจะมี mark ดูเห็นเสียงดังแก๊กๆนี่ไหมครับเห็นไหมครับนี่ ที่มันดังแก๊กๆนี่มันดังมาจากอะไรเฟืองคันสตาร์ทเฟืองคันสตาร์ทมันยังไม่ได้ตำแหน่งมันนะครับ โอเค นั่นเรียบร้อยแล้วนะครับแข้งกลาง เราขันน็อตเสร็จแล้วนะครับก็หมุนข้อเหวี่ยงเช็คดูนะครับว่าข้อเหวี่ยงหมุนลื่นคล่องไหมนะครับถ้าเกิดว่าข้อเหวี่ยงมันหมุนไม่ลื่น ขัดหรือฝืดๆนั้นก็แสดงว่าแข้งมันบีบลูกปืนข้อเหวี่ยงนะครับ เนื่องจากว่าระยะข้อเหวี่ยงเราทำไม่ได้มาตรฐานมันก็จะทำให้หนีบนะครับแต่ถ้าอย่างนี้นะครับมันหมุนลื่นคล่องอย่างเงี้ยก็โอเคระยะได้นะครับแล้วก็โยกดูไม่หลวมนะครับถือว่าใช้ได้ ต่อมาก็ มาดู แกนสเตอร์หน้านะครับนี่เราหมุนได้นะครับเพราะว่าเราใส่ตำแหน่งเกียร์ว่างไว้แล้วนะครับถ้าใส่ตำแหน่งเกียร์ว่างไว้นะครับ ชุดคลัตช์นะครับ กับแกนสเตอร์จะต้องแยกเป็นอิสระต่อกันนะครับ เดี๋ยวเราก็ใส่ ตัวล็อกมันนะครับตัวนี้เป็น ตัวล็อกเกียร์นะครับให้อยู่ในตำแหน่งนั้นตลอดไม่ให้เลื่อน หนีไปไหนนะครับเวลาที่เรายังไม่เปลี่ยนเกียร์นะครับเพราะว่าถ้าไม่มีตัวนี้นั้นเวลาเราเข้าเกียร์สมมติเราเข้าเกียร์หนึ่งไว้แล้วพอเร่งเครื่องหน่อยปุ๊บเครื่องมันสั่นนะครับมันก็จะทำให้เกียร์เปลี่ยนเองนะครับนี่นะครับเวลาใส่สปริงด้านนี้นะครับก็จะมาอยู่ตรงโครงตรงนี้นะครับเรา ขันไปก่อนนะครับ ดูสปริงด้วยถ้าเกิดว่า สปริงมันไม่ตรงร่องนะครับเรา ต้องแต่งให้มันตรงนะครับ นี่นะครับนี่นะครับเข้าล็อกแล้วสปริงก็เข้าเรียบร้อยแล้วนะครับนี่นี่เราก็มาหมุนดูเห็นเสียงดังแก๊กๆนี่ไหมครับเห็นไหมครับนี่ ที่มันดังแก๊กๆนี่มันดังมาจากอะไรเฟืองคันสตาร์ทเฟืองคันสตาร์ทมันยังไม่ได้ตำแหน่งมันนะครับ เวลาเรากดคันสตาร์ทปุ๊บ นี่แกนคลัตช์นี่จะหมุนตามเห็นไหมครับ นะครับเวลาที่เราจะตั้งตำแหน่งเฟืองคันสตาร์ทนะครับเราต้องหมุนนะครับแกนคันสตาร์ทกลับคืนมานะครับนิดนึงปุ๊บมันจะตึง เหมือนหนักๆแล้วดูเหมือนมันยกเฟืองแล้วเวลาเราหมุนปุ๊บ ตัวนี้มันจะไม่ดังเห็นไหมครับหมุนแล้วถ้าได้ตำแหน่งอย่างเงี้ยมันไม่ดังอย่างเงี้ยใช้ได้ แล้วเราก็ นำ ชุดนี้นะครับสปริงคันสตาร์ทกับเฟืองล็อกสปริงมาใส่นะครับ ถ้าจริงๆแล้วนะครับมันจะมีตำแหน่งที่เขา mark ไว้หรือเป็นร่องบากหรือเป็นจุดอยู่ตรงนี้ให้ตรงกับตรงนี้นะครับแต่คราวนี้แกนคันสตาร์ทตัวนี้เปลี่ยนมาใหม่แล้วนะครับก็เลยทำให้มันไม่มีนะครับ เราก็ต้องใช้วิธีหมุนหาตำแหน่งอย่างนี้นะครับแล้วก็ เวลาใส่นะครับให้เอาด้านตัวนี้นะครับมาชนตรงนี้นะครับเดี๋ยวมาดูใกล้ๆกัน นี่นะครับนี่เราได้ตำแหน่งที่ เฟืองมัน แยกออกจากกันแล้วนะครับเฟืองสตาร์ทกับ เฟืองเกียร์นะครับนี่นะครับตรงกันให้เข้าล็อกตรงนี้นะครับเสร็จแล้วก็ เอาสปริงมาเกี่ยวบริเวณนี้นะครับ นี่นะครับ แล้วก็กดลงไปนะครับแค่นี้ก็ได้ตำแหน่งแล้วเราสังเกตหมุนเห็นนะครับหมุนแกนคลัตช์เนี่ย มันจะไม่มีเสียงนะครับถ้าเฟืองมันเฟืองสตาร์ท mark ไม่ได้มันจะมีเสียงนะครับก็โอเคนะประมาณนี้เดี๋ยวเราก็เอากิ๊บมาล็อกตรงนี้นะครับ นี่นะครับต่อมาก็จะเป็นที่แกนคลัตช์นะครับมันจะมีตัวรองตรงนี้นะครับบางท่าน ยังไม่รู้วิธีใส่นะครับบูชพลาสติกตัวนี้นะครับ นี่นะครับ ใส่ลงไปอย่างนี้ ชุดนี้นะครับถ้าไม่แกะออกเราจะแกะชุดเกียร์ไม่ออกนะครับตรงนี้จะเป็นร่องเฟืองนะครับใส่เข้าไปให้ตรงนะครับเลื่อนลงไปนะครับพอเลื่อนลงไปปุ๊บนะครับ หมุนนะครับหมุน หมุนปุ๊บนิดนึง นะครับแล้วก็เอาตัวนี้นะครับใส่เข้าไปตรงร่องนะครับอย่างนี้ปุ๊บนะครับแค่นี้นะครับก็ ถือว่า เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับแค่นี้ตัวรองชุดคลัตช์ตรงนี้ถ้าเราไม่ได้แกะชุดล็อกตัวนี้ออกเวลาเราผ่าแข้งกลางแล้วเกียร์เราก็จะแกะไม่ออกนะครับตรงราวนี้นะครับเป็นตัวล็อกไว้ นี่นะครับแกนเกียร์ ก็ใส่ไปนะครับมันจะมีตัวนี้นะครับให้ร่องสปริงตัวนี้เข้าอยู่ตรงกลางตรงนี้นะครับนี่อย่างนี้ ครับ นี่ส่วนตรงนี้รู้สึกว่าเราจะต้องเอาตัวนี้ออกก่อนนะครับเพราะเมื่อกี้ประกอบผิดขั้นตอนไปนิดนึงทำให้มันเข้าไม่ได้นะครับ นี่ครับเฟืองเกี่ยวตัวนี้นะครับก็ต้องมาเกี่ยวร่องอย่างนี้นะครับนี่เกี่ยวแบบนี้นะครับแล้วเราค่อย ขันล็อกตัวนี้นะครับเมื่อกี้เราประกอบผิดขั้นตอนไปนิดนึงนะครับบริเวณนี้นะครับก็ต้องเข้าล็อกนะครับ อันดับต่อมานะครับของฝั่งนี้นะครับที่ ขาดไม่ได้นะครับก็คือปั๊มน้ำมันเครื่องนะครับเรา ต้อง เช็คด้วยนะครับว่าปั๊มน้ำมันเครื่องมันใช้งานได้หรือเปล่าถ้าเกิดว่าปั๊มน้ำมันเครื่องไม่ดีก็มีผลทำให้เครื่องยนต์ที่เราทำมา อย่างดีเปลี่ยนอะไรมาอย่างดีก็เสียหายได้นะครับแล้วก็ใช้งานไม่ทนนะครับตรงจุดนี้ นี่ก็เป็น ปั๊มน้ำมันเครื่องนะครับจะอยู่บริเวณนี้นะครับนี่ ก่อนที่เราจะใส่นะครับเป็นรถเก่าเราก็ต้องทำการ ตรวจเช็คนิดนึงนะครับว่ามัน ใช้งานได้ดีหรือเปล่านะครับเบื้องต้นนะครับหมุนดูนะครับหมุนดูอย่างนี้นะครับ เอาไขควงแบนหมุนดูนะครับว่ามันลื่นไหมนะครับถ้าหมุนแล้วมันไม่ลื่น มันสะดุดนะครับมันก็แสดงว่า เฟืองปั๊มไม่ค่อยดีแล้วนะครับแรงดันน้ำมันอาจจะไม่ค่อยดีนะครับอย่างเงี้ยฟังดูแล้วมัน ลื่นนะครับไม่มีสะดุดนะครับเดี๋ยวลองเอาน้ำมันมาเติมฝั่งนี้ดูนะครับ ผมก็จะใช้น้ำมันเติมนะครับ ไปที่ฝั่งเดียวนะครับเราจะไม่เติมสองฝั่งแล้วเราก็จะลองหมุนดูนะครับว่าน้ำมันจะออกมาอีกฝั่งหนึ่งหรือเปล่านะครับเนี่ยออกฝั่งนี้หรือเปล่านะครับมาดูกันนะครับ อืมออกนะครับเห็นไหมครับออกอยู่นะครับหมุนแล้วก็ออกมาอีกฝั่งหนึ่งนี่แสดงว่า ใช้ได้อยู่นะครับแต่ถ้าให้ดีแล้วเดี๋ยวเราประกอบเสร็จแล้วนะครับเราก็ต้องหมุนเช็คดูนะครับว่าแรงดันมันพอหรือเปล่าแต่นี่เบื้องต้นนะครับว่าปั๊มทำงานนะครับ เดี๋ยวเราก็ประกอบผ้าคลัตช์นะครับก็ดูชามนิดนึงนะครับว่า เป็นรอยหรือเปล่านะครับถ้าเป็นเส้นนะครับเป็นคลื่น ก็ต้องเปลี่ยนใหม่ไม่เปลี่ยนใหม่ก็ ไปปาดหน้าเรียบนะครับ แล้วแต่ พิจารณาพิจารณญาณของช่างแต่ละคนนะครับ เมื่อเราเช็คแล้วว่าสมบูรณ์หน้าชามคลัตช์เรียบนะครับเพราะว่าถ้าหน้า คลัตช์ไม่เรียบเวลาเราใส่ผ้าคลัตช์ไปคลัตช์จะจับไม่เต็มที่นะครับก็ ประกอบผ้าคลัตช์ลงไปนะครับ แล้วก็นำตัวนี้มาประกบนะครับนี่นะครับก็จะประมาณอย่างนี้เดี๋ยวเราก็ ต้อง ประกอบไปทั้งชุดนี้เลยนะครับ นี่ครับ ชุดคลัตช์นะครับ รุ่นนี้เวลาใส่นะครับเราต้องใส่พร้อม เจ ดี คลัตช์แล้วพวก เวลาเราใส่ฝาครอบ นี้ไปแล้วนะครับมันก็จะขันน็อตยึดตรงกลางไม่ได้นะครับผมก็เลยต้องเอาสปริงกับน็อตมายึดสปริงไว้ก่อนเพื่อกดผ้าคลัตช์ให้ติดกันนะครับเวลาเรายกเข้ายกออกนะครับผ้าคลัตช์จะได้ตรงตำแหน่งนะครับตรงจุดนี้นะครับก็เป็นเทคนิคของช่างแต่ละคนนะครับเพื่อที่จะทำให้งาน ในการประกอบนั้นมันง่ายขึ้นนะครับแล้วก็รวดเร็วขึ้นนะครับนี่นะครับผมก็จะใช้เทคนิคนี้บางท่านอาจจะใช้เทคนิคอื่นก็แล้วแต่นะครับคลัตช์ตัวนี้นะครับเราก็ใส่เข้าไป พร้อมกันเลยนะครับนี่นะครับตรงนี้ แต่ถ้าเกิดว่าเป็น ของดีม ของแท้มันนะครับ มันก็จะแยก เจ ดี คลัตช์ออกมาได้นะครับอันนี้เป็นของที่ ซื้อมา มาใหม่นะครับตัวนี้ซื้อมาใหม่ทำให้ เจ ดี คลัตช์มัน ติดกันนะครับมันจะเหมือนของเวฟนะครับ เจ ดี คลัตช์ติดกันอย่างนี้นะครับนี่นะครับก็จะประมาณนี้แล้วเราก็สามารถขันน็อตได้นะครับ เราก็ ดูที่บริเวณนี้ด้วยนะครับนี่เห็นไหมครับ เฟืองต้องลงเสมอกันนะครับถ้าอย่างเงี้ยโอเคลงสุดเราก็จะ ขันน็อตได้นะครับ ก็ใส่น็อตนะครับน็อตนี่ น็อตตัวนี้ ส่วนมากแล้วก็จะเยินกันหมดนะครับเพราะว่า ช่างตามต่างจังหวัดบางที่ไม่มีเครื่องมือนะครับก็ใช้ไขควงเคาะเอาเลยนะครับ ตรงนี้ก็ใส่น็อตยึดนะครับเนี่ย ก็มาใส่ คลัตช์ก้อนตัวนี้นะครับเราเปลี่ยนใหม่ด้วยนะครับของ จี เอ็น ห้า นะครับตัวนี้ผมซื้อมา ยกชุดเลยนะครับเราไม่ได้แยกเป็นชิ้นนะครับถ้าเป็นของแท้นะครับมันก็จะ มาเป็นชิ้นแต่ตอนนี้ของแท้นี่หายากมากแล้วนะครับ นี่นะครับ เจ ดี คัตนะครับ เดี๋ยวผมให้ดู เจ ดี คัต ตัวนี้ของถ้าเป็นของดีมแท้ๆมันก็จะถอดแยกได้อย่างนี้นะครับ แล้วมันก็จะมีปัญหาตรงเฟืองตัวนี้มันสึกนะครับ มันสึกมันก็จะทำให้เกิดเสียงได้นะครับ ตรงจุดนี้รุ่นใหม่เขาก็เลยทำมาให้มันติดกันนะครับ เหมือนของเวฟร้อยนะครับ ให้มันติดกันอย่างนี้เลย นี่เดี๋ยวเรามาขันน็อตยึดตรงนี้นะครับ ถ้าเรามีสปริงกดไว้แล้วนะครับ เราก็จะขันได้นะครับ เพราะว่าชุดตัวนี้กับชุดแกนมันต่อเป็นชุดเดียวกัน ถ้าเราไม่มีสปริงกดไว้เราจะขันไม่ได้นะครับ เวลาขันนะครับ ตรงนี้นะครับมัน เราไม่มีอุปกรณ์อะไรจับนะครับ ถ้าเกิดว่า บางท่านไม่มีบล็อกลมก็จะลำบาก ก็จะต้องใช้วิธีนี้นะครับ เอาเศษผ้านะครับ มาขัดที่เฟือง เฟืองตัวนี้นะครับเนี่ยเอาเศษผ้านะครับมา ขัดนะครับ ขัดอย่างนี้นะครับ แล้วเราก็สามารถขันได้แล้วนะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะไม่หมุนตามแล้ว โอเค แค่นี้เราก็ ใช้ได้แล้วนะครับ เราไม่มีบล็อกลมก็ ทำได้นะครับ ตรงจุดนี้ ถ้าเราเอาอย่างอื่นมาขัดนะครับ เป็นเศษเหล็กเป็นอะไรพวกนั้นน่ะ มันจะทำให้เฟืองเสียหายนะครับ ถ้าใช้ผ้านี่ โอกาสที่เฟืองเสียหายมันจะน้อยมากนะครับ โอเค เสร็จแล้วนะครับ น็อตตัวนี้นะครับก็ใช้เป็นสาม ง่ามตรงนี้นะครับ ง่ามหนังสติ๊กตัวนี้นะครับ ขันนะครับตรงจุดนี้ โอเค เสร็จ แล้วเราก็ ทดสอบนะครับว่า มันฟรีจากกันหรือเปล่า ถ้าอย่างเงี้ย มันฟรีจากกันเงี้ย แสดงว่าใช้ได้ ถ้าเกิดว่าเราขันตัวนี้ไปแล้ว มัน มันแน่น มันบีบนะครับ แสดงว่า มันใช้ไม่ได้นะครับ อย่างนี้ใช้ได้ ชุดคลัตช์นะครับ จะสปริงออกนะครับ เราเอาสปริงใส่ครบเลยนะครับ ตอนนี้ ใส่สปริงครบหมดสี่ตัวแล้วนะครับ เราก็เอาแผ่นนี้มาใส่นะครับ แผ่นกดคลัตช์นะครับ ก็ขันน็อตนะครับ โอเค ขันเสร็จแล้วนะครับ ก็ นำลูกปืนนะครับ ลูกปืนนะครับ มาใส่ นะครับ เดี๋ยวมาดู วิธีการใส่ชุดตัวกดคลัตช์ตรงนี้กันนะครับ มันจะมี mark นะครับต้องสังเกตให้ดี บางท่าน ใส่แล้ว คลัตช์มัน ไม่ทำงานนะครับเพราะว่าเราใส่ mark ตรงนี้ไม่ถูกนะครับ นี่ตรงนี้ก็ วางลงไปอย่างนี้นะครับเดี๋ยวมันจะมีลูกปืนอยู่ที่ฝาครอบคลัตช์อีกทีนึงนะครับ ตรงนี้นะครับมันจะมี mark ที่จุดนี้ สังเกตดีๆเห็นนะครับจุดนี้กับขีดที่หัว ตรงนี้นะครับไม่รู้ว่าจะเห็นหรือเปล่านะครับ แต่มันจะมีขีดอยู่ตรงนี้นะครับต้องดูดีๆนะครับตรงนี้ เราเอา จุดตรงนี้กับขีดนะครับมันจะเป็นขีดลางๆนิดเดียวนะครับ ตรงนี้จะเป็นตำแหน่งนะครับถ้าเกิดว่าเราใส่ไม่ตรงตำแหน่งปุ๊บทำให้ เวลาเราเข้าเกียร์ระยะคลัตช์มันจะไม่ได้ตำแหน่ง center ของมันนะครับก็มีเทคนิคประมาณแค่นี้นะครับเดี๋ยวเราก็เอา ฝาครอบคลัตช์นะครับ ฝาครอบคลัตช์นี่นะครับใส่นะครับลูกปืน ตรงนี้นะครับนี่ตรงนี้เห็นไหมครับนี่นะครับมันจะมาอยู่ตำแหน่งตรงนี้นะครับเวลาเรา เข้าเกียร์มันก็จะมากดคลัตช์ตัวนี้นะครับก็เป็นกลไกง่ายๆนะครับแบบนี้นะครับเดี๋ยวตรงนี้เราก็เอา ฝาครอบ มาใส่ให้เสร็จนะครับฝาครอบข้างบนนี้นะครับ นี่ครับใส่ฝาครอบ ก็คันน็อตก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ